ลองดูครับว่าจะผ่านหรือเปล่า แล้วกด Enter ไปนะครับ ปัง เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วโคตรง่าย โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Forza Horizon ห้า อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เรามาอยู่กันในรถ Mercedes-Benz อะไรอะ่ะ มันมันชื่ออะไรวะ Unimog เออ อ่านถูกก็อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเป็นคันนี้เลยนะฮะ ก็คือเราจะเอาคันนี้มาทำ quest quest ก็คือตัวนี้ครับ ไปที่ Festival Playlist นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ quest ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ตัวนี้นะครับ Photo Challenge นะฮะ เราก็จะเอาคันนี้ไปถ่ายรูปในสถานที่คล้ายๆแบบเป็นซากปรักหักพังเหมือนคล้ายๆ แบบสามเหลี่ยมพีระมิดแต่เนี่ยเออโอเค ก็คือจุดนี้เลยนะ นี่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 อันนี้ผมมาแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้เลยนะ ที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะ ก็ดูจาก map นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปนะ แล้วก็มา search ตรงนี้เลยนะฮะ จะเป็นรูปคล้ายๆพีระมิดนี่แหละ อ่ะ งั้นเราไปดูดีกว่าว่าจะใช่หรือเปล่านะ อย่างแรกเราต้องใช้รถตัวนี้นะครับ Mercedes-Benz ไอ้ตัวนี้เลย ที่เราจะไปถ่ายรูปนะครับ อ่า แล้วก็ขี่เข้าไปเลยนะ ก็คือ quest มันบอกว่าให้ให้ photo ให้โดนซากพีระมิดที่กำลังสร้างอยู่นะครับ อ่ะ ลองดูว่าจะผ่านเปล่า ขอแบบว่ามุมสวยๆหน่อยแล้วกัน อ่า ถ่ายให้เห็นพีระมิดนะ โอเค เข้าโหมด P เลยครับ โหมดถ่ายรูปนะ นี่เลย อ่ะ ลองดูครับว่าจะผ่านหรือเปล่า แล้วกด Enter ไปนะครับ ปัง เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วโคตรง่าย quest อะไรมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ ใครสำหรับคนไม่รู้ว่ามันคือจุดไหนนะครับ อย่างแรกเราต้องซื้อรถกันนะ อ่า ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือใน quest มันก็แจ้งอยู่ว่ามันต้องใช้รูปรถรุ่นนี้นะ Mercedes-Benz นี่เห็นไหมอันนี้ quest ผมผ่านละ นี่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 เห็นไหมทำมันให้มาถ่ายรูปบนพีระมิดเฉยๆที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ใช้คันนี้เลยนะ Mercedes-Benz อ่า โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเราเจอคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ bye เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาบอกทีหลังนะครับ